สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลนะคะ มีรายงานจาก The Athletic นะคะ ได้เปิดเผยว่าผู้บริหารทางปีศาจแดงได้มีการหารือกันในวันอังคารนี้ที่ลอนดอน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากที่เซอร์จิม แรตคลิฟค่ะ จะเข้าไปชมเกมทัพปีศาจแดงเยือนแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์คนะคะ ในรายงานได้ระบุว่าเหล่าบรรดาผู้บริหารนำโดยเจ้าของทีมเซอร์จิม แรตคลิฟจะเข้าประชุมในครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าครั้งนี้ในการประชุมจะมีการนำผลงานของทีมชุดใหญ่เข้ามาเป็นวาระในการประชุมด้วยหรือเปล่านะคะ ซึ่งการประชุมค่ะเกิดขึ้นหลังจากที่ความไม่แน่นอนกับอนาคตของเทนฮากที่คุมทีมนะคะ สร้างผลงานน่าผิดหวังมากในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ค่ะ โดยเฉพาะหลังที่แพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป สาม ประตูต่อศูนย์สัปดาห์ที่แล้วค่ะ จนมีคนคาดการณ์ว่าเขาอาจจะถูกปลดพ้นตำแหน่งถ้าหากว่าเขานะคะยังย่ำแย่อีกในเกมพบปอร์โตค่ะในวันพฤหัสบดีนี้นั่นเองค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ รออีกไม่นานเมื่อปอป็อกบาประสบความสำเร็จในการยื่นอุทธรณ์ต่อศาลฎีกาโลกทำให้โทษแบนนาน สี่ ปีหลังจากตรวจเจอสารกระตุ้นในร่างกายเขาลดลงมาเหลือเพียง สิบแปด เดือนนะคะ ซึ่งเจ้าตัวค่ะก็โดนสุ่มตรวจสารต้องห้ามหลังเกมที่ยูเวนตุสพบกับอูดิเนเซ่นะคะเมื่อช่วงต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ผลตรวจออกมาเป็นบวกนั่นเองค่ะ ซึ่งหน่วยงานต่อต้านการโดปยาก็เลยตัดสินใจแบนป็อกบา สี่ ปีเป็นระยะเวลามาตรฐานตามกฎขององค์กรต่อต้านนะคะ ซึ่งโทษแบนดังกล่าวก็เลยทำให้ป็อกบาเขาอดลงสนามไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ค่ะ แต่ว่าการอุทธรณ์โทษหมายความว่าเขาจะกลับมาเล่นได้อีกครั้งในเดือนมีนาคมปีหน้านั่นเองค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และหลังจากที่ใกล้พ้นโทษนะคะ ปอป็อกบาเขาก็ได้ออกมาพูดเป็นครั้งแรกนะคะ แถลงการทางโซเชียลมีเดียว่าในที่สุดก็จบฝันร้ายของเขานะคะ และตัวเองค่ะรอที่จะกลับมาลงสนามไม่ไหวแล้วนะคะ เขาบอกว่าเขาเล่นด้วยความซื่อสัตย์และอยากจะขอบคุณศาลที่ยอมรับความชี้แจงของเขานะคะ แล้วก็บอกว่านี่คือเรื่องที่แย่ที่สุดของเขา เพราะว่าทุกอย่างที่เขาทำมาอย่างหนักเนี่ยจะต้องหยุดชะงักนะคะ แล้วก็ขอบคุณความรักแล้วก็แรงสนับสนุนจากทุกคนค่ะ เขาบอกว่าเขารอแทบไม่ไหวแล้วค่ะ ที่จะกลับมาลงสนามนั่นเองค่ะ ยังไงก็ยินดีด้วยกับปอป็อกบานะคะ มาต่อกันอีกหนึ่งข่าวค่ะ อาร์เน่ สล็อตได้ยื่นการว่าไม่มีปัญหากับการที่ทีมของพวกเขานะคะ ถูกจัดให้เล่นตอนเที่ยงวัน แล้วก็คิดว่าตนเองเนี่ยคงจะเป็นผู้จัดการทีมที่โง่ถ้าบ่นในเรื่องนี้นะคะ เนื่องจากว่าปกติเนี่ยทีมก็ลงซ้อมดังช่วงเวลาดังกล่าวเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ ซึ่งทัพหงแดงนะคะ มีคิวลงเล่นพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ไปเยือนคริสตัลพาเลซในวันเสาร์นะคะ เวลาเที่ยงครึ่งช่วงเวลาคิกออฟที่เยอร์เกนคล็อปนะคะ เขาเคยออกมาบ่นเป็นประจำค่ะ เนื่องจากว่ามันทำให้ทีมของเขามีเวลาพักไม่ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ หลังเกมกลางสัปดาห์นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ สล็อตเขาก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างออกนะคะ แล้วก็ยืนกรานว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องลงเตะเร็วนั่นเองค่ะ กันถึงข่าวสุดท้ายนะคะเบนนี่แมคคาทีนะคะอดีตโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มอบมุมมองต่อกรณีที่เจดอนซานโชไม่สามารถแจ้งเกิดกับปีศาจแดงได้หลังจากทำผลงานจนกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีพรสวรรค์น่าจับตามองที่สุดของยุโรปนะคะกับโบรุสเซียดอร์ทซึ่งทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทุ่มเงิน เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์คว้าซานโชเข้าร่วมทีมในยุคโอเลกุนาโซชานะคะแต่ว่าเขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งคุ้มค่าตัวได้เลยค่ะก็เลยมีปัญหากับเอริกเทนฮากก่อนที่จะได้ย้ายไปอยู่กับเชลซีในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยค่ะ วันนี้นะต้องไปก่อนนะคะ